ทำงานแล้วหลังจากพักเที่ยงนะครับ ดูแมคโครนะครับ ดูเขาลอกนะครับ หลังจากสามวันที่แล้วลอกผักตบ ก็จบแล้วมาถึง ลอกหน้าดินนะ ลอกหน้าดินทำ อ่า ฝั่งนะ หรือว่าตลิ่งฝั่งนู้นก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้วก็เหลืออยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ก็ พาทุกคนมาดูโอ้โหนะครับเนี่ยนี่เขากำลังลอกหน้าดินเห็นไหม ลอกหน้าดินให้มันสะอาดนะ ถ้าเปรียบเทียบได้ว่า จะถึงลอยกระทงก็ว่าได้ เพราะว่าเขาอาจจะมาจัดสถานที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เพราะว่าผักตบก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จัดลอยกระทงได้นะครับ จัดลอยกระทงได้ น้ำไม่เหม็นนะครับ เพราะว่ามีแต่ผักตบน้ำไม่เหม็นนะครับ อากาศก็ดีลมก็โชยนะ แดดไม่แรงด้วยนะครับ ก็ดูนะ ดูดูบรรยากาศนะครับ ยกนิ้วโป้ให้พี่เขาไปแล้วแหละนะครับ โอ้เนี่ยนะครับ เขาก็จะทำไปเรื่อยเนี่ยครับอัศจรรย์ไหมตอน